Tokyo Special ตอนบุกเบิก อี พี ยี่สิบเจ็ด จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพวกเราย้ายเข้าแผ่นดินผืนใหม่ สิบเอ็ด กันยานี้เจอกันแน่ รอบนี้ใครเข้าคุ้มมาก เพราะว่าเป็นรอบเดียวกับลำซิ่ง คุ้มสุดๆค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อุ้มยอดรัก ชาแนลค่ะ มื้อนี้อุ้มมีข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันค่ะ เกี่ยวกับ Tokyo Special ค่ะทุกคน วันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ค่ะทุกคน ตอนบุกเบิกนะคะ ล่าสุดค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะ ได้โพสต์นะคะ บอกว่าตื่นเต้นมาก Tokyo Special ตอนบุกเบิกค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะ อุ้มมีคลิปนะคะ บางส่วนค่ะ ที่เกี่ยวกับ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด มาให้ทุกคนได้รับชมรับฟัง เพื่อที่จะเรียกน้ำย่อยก่อนค่ะทุกคน ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ตีโซ
ไอ้ตกไอ้ตก
อ้ายอ้าย เอาสิเอาสิ ไปที่ตกก้อนกันเอาไปที่ตกก้อนกันเอา เออเหยียบกัน เจ็บไหม เจ็บไหม ผ่านค่ะด่านนี้ผ่านค่ะไม่เจ็บ เอาพี่แม็กเป็นคนทดลองเลยเนี่ย เกมเนี่ยเป็นคนทดลองนะเนี่ย
อ้าวชินจัง
หรือ ถ้าเด็กทายตอนจบเด้อเร็ว
นี่ต้องมาอยู่
มามายืนยืนเออยืนตรงนี้นี่
ที่เล่นวิ่งผ่าน
ไอ้ ยังก่อนไปเลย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 ตามอ้าวอ้าว
ได้กันย้อนหมวก ย้อนหมวก
ได้ไปพูดเลย
เออ ย้อนย้อนเอา เออ
โอเค
วันนี้เขาสิพาเบิ่งนักแสดง ยอดเยี่ยมครับ
ปักสองเก้าลุยสามลุย ตักเลย
มันต้องมีบ่อนซะก่อนดิ
เอาเลย ตัก
เออ
ได้แล้วได้แล้ว ตื่นเต้นป้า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 
เอาของมาเอาของมาเอาของมา
โอ้ย มันไม่ได้ปลา มันมีบ่ล่ะอยู่นี่
เห็นบ่มีเห็นไปนะ
โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ
โอ้
สมจริง
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
โอ้ยจริงก็ว่าเถื่อน
ด่าว่าดีๆไหม
เออ ชินจังมากหลายจากนี่
พร้อมนะกล้องพร้อมไหม
กำไรล้วน
ครับหนึ่งสองสามไปพูละเยี่ยมพูละกล้องพูละพูละพูละ
เดา
ครับ โอ้ยต้นฟังเลยไอ้บ่ครับมันได้บ่เอ้ยเออ
ได้แล้วทีนี้
ว่ามันธรรมชาติ
ตาบ่ได้เจ้าหันหลังให้ข่อยเร็ว
ไม่เห็น
เจ้าหันหลังเร็วข่อยเจ้าดี
เจ้าต้องเอาไปนะ เจ้าต้องใครๆว่าเอ้ยปลาบอลน่ะนะเขาจะว่าปลาบอลอีนี่ด้วยนะเออเราไปกล้องหายัง ไปอู้พี่พี่พี่กล้องกล้องพี่พี่
นี่นะ
ได้ละ ได้ไว้ อีกเทนึงมาแสดงความผสมจริงนะอีกเทนึง
เพื่อนเราไม่ได้กำไร มัดมือก็ได้ฉากนี่ชินจัง
ไปเสียหายอย่างนั้นมาเราได้ ตามนั้นได้
เออ พอย้ำไปอีก
มันไม่เป็นไปตามเกมมันไม่ได้เห็นแบบนี้ เจ้าต้องถือไฟยัน เจ้าต้องถือไฟยันแหม
เออ
เร็ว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 
คุ้มไป เออ คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
โอ้ย เรียนกับเรียนนอกบอสเขาบอกว่าให้ไฟยันเจ้าเจ้าที่มัน
นี่นะครับนี่ครับ ปิดกองครับวันนี้ปิดกอง
ค่ะพี่น้องดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะคะว่าจะสนุกขนาดไหนค่ะทุกคน หลังจากที่โพสต์คลิปนะคะ เรียกน้ำย่อยแล้ว เอฟ ซี แล้วก็ชาวเน็ตก็แห่มาคอมเมนต์รัวๆค่ะ ล่าสุดบอกว่า งานโปรดักชันดีมากครับ มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ได้ลุ้นตลอด ให้คุ้มค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ เอฟ ซี คอยสนับสนุน กลุ่มปิด และมาลัยออนไลน์ ถือเป็นการคืนกำไรให้กับคนชม และคนดูทำให้ เอฟ ซี ลุ้นทุก อี พี กว่าจะออกมาเป็นผลงานให้แฟนๆ ได้ชม เราทีมงานโตเกียวมิวสิกนำโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พร้อมด้วยศิลปินนักร้องแดนเซอร์ ทีมงานเสื้อผ้าหน้าผม ฝ่าย costume ทีมงานอาจารย์นักดนตรี ฝ่ายเบื้องหน้าและเบื้องหลังแสงสีเสียง ฝ่ายทีมงานไลฟ์สดทุกชีวิต ผ่านการคิดงาน การกรอง พิถีพิถันเอาใจใส่ทุกขั้นตอน กว่าจะออกมาเป็นผลงานให้ผู้ชมได้ชมได้ ทุกรายละเอียดในการคิดงานคืองานคุณภาพ ดังประโยคที่ว่าความสุขเป็นของ เอฟ ซี ผลงานเป็นของเราชาวโตเกียวมิวสิก พวกเรา เอฟ ซี ก็พร้อมคอย support เช่นกันครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกทุกๆชีวิตครับ ทุ่มเทกันมาก เห็นการเปลี่ยนแปลงพัฒนากันทุก อี พี ไม่ดูถูกคนดูคุ้มค่าบัตร หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทจริงๆค่ะ ไอเดียการเปิดอาณาจักรใหม่ของบอสบิ๊กและน้องๆในอาณาเขตโตเกียวมิวสิกคือบรรเจิดคักแท้นะคะทุกคน นี่คือคอมเมนต์บางส่วนค่ะ แล้วมีคอมเมนต์อีกท่านหนึ่งค่ะบอกว่าคนคิดการถ่ายทำอันนี้พี่ขอชื่นชมเด้อจ้าสุดยอดมากๆเลย ลูกไก่ของพ่อไก่ อันนี้เม้นหัวเราะ เม้นขำๆ น้องๆบ่เม้นอย่างเด้อ คือแม่ๆพี่ๆมีความสุขขอบคุณที่มามอบเสียงหัวเราะรอยยิ้มให้นะคะ บางคนก็บอกว่าดูไปขำไปคิดงานเก่งมาก ทีมเบื้องหลังชอบมากๆค่ะ ฉันรักในความ production ของโตเกียวอ่าฮะนะคะ แผ่นดินของเราโตเกียวมิวสิกน่ารักมากครับ นี่แหละค่ะ คือความน่ารักของทีมงานโตเกียวมิวสิกแล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทาง เอฟ ซี และชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจโตเกียวมิวสิกนะคะ และเข้ามาให้กำลังใจช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ ค่ะ เอฟ ซี นะคะ มีความคิดเห็นยังไงในคอมเมนต์นี้สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้อุ้มขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ